คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนาน และความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามเด็ดขาด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำน้องๆหนูๆนะครับ
อ่ะ ก็ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะจ๊ะวันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกแล้ว ล่องโต๊ด CH H H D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  เย็ดเย็ดเย็ดอ่ะไม่ใช่นะเพื่อนนะก็สำหรับวันนี้นะเพื่อนๆพี่ๆคนไหนนะที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe หน่อยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะจ๊ะเพื่อนจ๋านะสำหรับวันนี้ก็มาเล่นเกมมาจองเว1แล้วก็อยู่ในช่วงเวลาโบนัสไทม์พอดีนะจ๊ะอ่ะกลุ่มโบนัสไทม์เนี่ยก็คือ กลุ่มที่บอกอัตราการแตกของแต่ละเกมนะเพื่อน แล้วก็ยังมีเพื่อนในกลุ่มคอยแชร์เกมแตกมาให้เราดูอีกหลายหลายเกมเลยนะจ๊ะแล้วก็ยังมีเวลาบอกด้วยว่าแตกเวลาไหนถึงเวลาเท่าไหร่นะเพื่อนนะมันจะมีอัตราการแตกง่ายแตกดีให้ดูด้วยนะจ๊ะอ่ะ ใครที่ สนใจก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยลิงก์ใต้คอมเมนต์คลิปนี้ใช่ไหมเพื่อนแล้วก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์อีกคลิปหนึ่งนะ ลองมันเป็นไลน์แอดนะเพื่อนลองทักไปถามมาดูละกันนะอ่ะสำหรับตอนนี้เขาก็มีโปรโมชั่นด้วยนะเพื่อนนะโปรโมชั่นเนี่ยก็คือคนที่สมัครชุดใหม่เข้ามาแล้วฝาก300 บาทครั้งแรกจะได้เข้ากลุ่มโบนัสไทม์ไปเลยถาวรนะเพื่อนและเขาก็ยังเพิ่มอัตราการแตกให้อีก 100% แน่นอนนะ นะก็ไม่มีอะไรมากนะ300ที่เราฝากเข้ามานั้นก็ยังเอาไปเล่นอีกหลากหลายเกมได้นะเพื่อนนะสำหรับวันนี้ก็ไปกันเลยดีกว่านะไปวันนี้ทุนมา68 บาทเท่านั้นเองนะเพื่อนนะอ่ะ เดี๋ยวขอเริ่มที่เบ็ดหนึ่งก่อนละกันละเพื่อนๆละ นะมา ไปกันเลยดีกว่าไปกันเลยดีว่า ไปกันเลยดีว่าโอ้เฮ้ยขอเปิดดับเบิลหน่อยละกันเพื่อนนะ50หมุนไปนะกับเบ็ดหนึ่งนะจ้าเพื่อนจ้านะ ไปกันเลยสิว่าไปกันเลยสิว่า เย่เย่โยโย่ what's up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  man นะกรบไหมกระมูนุยกระมูนุย และยังไงหรอและยังไงละมาลายายา มาลายายา มาลายายามาหน่อยก็ได้ สวยงามดิ25 บาทเข้ามาโอ้โห26 บาทเองเหรอโหลแค่นี้เหรอแค่นี้เหรอโหลแค่นี้เหรอถามจริงนะสำหรับตอนนี้ก็ ไม่มีอะไรมากมันก็ เหมือนเดิมนะจ๊ะก็เหมือนเดิมนะแล้วดอกนี้บึ้มโอ้โหเฮีย5 บาท เจริญพรเนี่ยยอมนะจ๊ะ มาดิครับมาหน่อยก็ได้มาหน่อยก็ได้โอ้โหสวยงามแล้วดอกนี้เบิ่มบ้ามไปอีก มาดิน้องมาดิน้อง โอ้โหมาต่อมาเรื่อยๆลูกโอ้โหสวยงามพระรามแปดไปดินะสวยงามพระรามแปดไปดิ26 บาทว่าดอกนี้โอ้โหสุดเต่งกระดิ่งแมวนะจ๊ะ โอ้โหแป๊บเดียวขึ้นมาหลักร้อยแล้วแป๊บเดียวขึ้นมาหลักร้อยจนได้เลยเพื่อนนะโอ้โห ไอ้เหี้ยวันนี้แตกดีนะ แตกดีอยู่นะเบ็ดหนึ่งอ่ะเพื่อนนะโอ้โหไม่ได้หวั่นอะไรอยู่แล้วนะจ๊ะเพื่อนจ้านะใครอายุเลยได้ ว่าเอะแล้วดอกนี้ สวย3 บวกบาทเข้ามาแล้วจ้าสวยแล้วมาต่อไหมมาต่อหรือเปล่าโอ้โห และดอกนี้ปึงปังสลับบับเบิงไปเลย นะ59 บาทว่ะ6ดอกนี้ มาหน่อยเดี๋ยวเฮ้ยสวยดอกนี้12 บาทและมา26 บาทโอ้โห ดอกนี้เป็น43 บาทนะเว้ยนะ43 บาทไปเลยนะจ๊ะ สวยงามพระรามแปดไหมล่ะ สวยงามพระรามแปดไหมล่ะ เต็มคาราเบล เต็มคาราเบล มาหน่อยก็ได้เฮ้ยจะถึง200อยู่แล้วไม่ขึ้นนี่หรอสวยดอกนี้ยังไง5ขีดมาต่อสวยงามแล้วอย่างนี้ไอแดงลูกพ่อ24 บาทเข้ามาได้เจ้าหูยใจเจ้าไปแล้วนะจ้าคุณภาษาดาราโอ้ยและดอกดี26 บาทเข้ามาแล้วมาดิเอาเรื่องอยู่นะเอาเรื่องจัดแล้วหมดไปแล้วนะอุ้ยขึ้น200พอดีนะขอไปที่เบส2ก่อนเลยแล้วกันนะใครอยากไปที่เบส2แล้วก็ขอสัก30หมุนเพื่อนๆนะขอสัก30หมุน อาจารย์เพื่อนๆนะ เอาไปไรอ่ะไปไรอ่ะเอาไปไรอ่ะนะก็ไม่มีอะไรมากนะเมื่อนะก็สำหรับเพื่อนๆพี่ๆคนไหนที่เข้ามาแล้วนะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยละกันนะเพื่อนจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะจ๊ะนะและสำหรับตอนนี้ ใครที่อยากจะเข้ากลุ่มวัฒนธรรมเนี่ยใครที่สมัครจูนใหม่เข้ามา แล้วฝากเข้ามา300 บาทครั้งแรกเนี่ยจะได้เข้ากลุ่มโบนัสไทม์ไปเลยถาวรนะเพื่อนและเขาก็ยังเพิ่มอัตราการแตกอีก 100% แน่นอนและ300ที่เราฝากเข้ามานั้นก็ยังเอาไปเล่นอีกหลากหลายเกมได้นะเพื่อนนะใครที่สนใจก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะจ๊ะย้ำว่าลิงก์ใต้คอมเมนต์เท่านั้นนะเพื่อนนะ และตอนนี้เขาก็มีโปรโมชั่นเหมือนกันนะเพื่อนนะโปรโมชั่นเนี่ยก็คือ อันนี้แหละนะจ๊ะ ใครสนใจก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์เท่านั้นนะเพื่อนนะโหย bet 2ไม่มาเลย bet 2ไม่มาเลยเพื่อนอ่ะขอแก้อีกสัก50หมุนไปขอแก้ตัวอีกสัก50หมุนไปเพื่อนนะไม่ได้หวั่นอะไรอยู่แล้วนะจ๊ะปิ้ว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 นะจ๊ะ ปิ้ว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 นะจ๊ะมาดิดอกนี้ยังไงล่ะไอแดงไอแดงยังแรกหรือเปล่าโอ้โห ไม่เข้าไม่เป็นไรนะดอกนี้43 บาทมาดิ มาดิครับก็มาดิครับนั่นโอเค are you ready แล้วดอกนี้โอ้โหไปต่อดิครับพี่น้องก็ไปต่อกันเลยสิขา ไปกันต่อกันเลยสิขาโอเค51 บาทมาดอกนี้ เธอมาทำให้ฉันหัวร้อนไม่เคยเป็นมาก่อนและหัวร้อนเป็นอย่างไร มันหลอกให้รักก็จริงแล้วก็จริงทำได้ดีอุตส่าห์รักใจเอาแล้วดอกนี้ยังไงโอ้โหไปต่อดิครับก็ไปต่อดิครับโอเคเลยดอกนี้67 บาทนะ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆคนไหนนะที่อยากดูเกมอะไรทุนเท่าไหร่คอมเมนต์ขอกันไว้ได้เลยนะจ๊ะอ่ะและตอนนี้ใครที่อายุต่ำกว่า18 ปีก็ควรได้รับคำแนะนำนะ
ก็ดูเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะก็ไม่แนะนำให้เล่น
หรือน้ำตาลไปชาและดอกนี้โอ้โห64 บาทว่ะเฮ้ยเอาเรื่องจัดเอาเรื่องโอ้โห my god อ๋อ64 บาทแต่ไม่มีคอมโบต่อเฮ้ยและกำไรตอนนี้ขึ้นมาเป็น300 กว่าบาทแล้ว โอ้โหสุดติ่งกระดิ่งแมวว่ะเฮ้ย สุดติ่งกระดิ่งแมวไปดิครับพี่น้องโอ้โหแตกดีอย่างนี้ แตกดีอย่างนี้โอ้โห สวยงามไปดิครับพี่น้องแล้วค้างไปเลย ค้างทุกคลิปเลยเยี่ยมเป็นที่อะไรวะ โอ้โหเจริญบอกเอาค้างจ่ายก็ด้วยค้างจ่ายเหรอโหลโอ้โหแล้วดอกนี้75 บาทนะจ๊ะเดี๋ยวต่อไปขอขึ้นเป็น bet 5แล้วกันนะจ๊ะแม่จ๋านะขอขึ้นเป็น bet 5แล้วกันนะ โอเค Are you ready ว่าเอะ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 มาหน่อยเด้สวยดอกนี้54 บาทเข้ามาแล้วจะไงต่อแล้วจะบึมยำยำ จะยำยำบึมแล้วดอกนี้63 บาทนะเพื่อนนะ ขอขึ้นเป็น bet 5เลยแล้วกันนะ ไป bet 5สัก30 หมุนแล้วกันนะเพื่อนนะ bet 5สัก30 หมุนแล้วกันนะจ๊ะโอเค Are you ready ว่าเอะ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 แล้วดอกนี้บุ้มบัมสลัมบัมเบ้ไปอีกแล้วจ้ามาแล้วดอกนี้115 บาทนะโอ้โห วันนี้แม่งของดีจริง วันนี้ของดีเลยนะเพื่อนนะ ของดีจัดประหลัดบอกสุดจัดประหลัดปิงตะลึงกุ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 งเลยนะจ๊ะปะสละดอกนี้166 บาทเข้ามาแล้วจ้าและยังไงต่อเลยจ้าและยังไงต่อเลยจ้ามาต่อไปเรื่อยๆได้แค่นี้เหรอ242 บาทไว้ดอกนี้ไอ้เหี้ยเอาเรื่องจัด มาต่อดิโอ้โหมาอีก90 บาท bet 5ก็เอาเรื่องอยู่นะ bet 5ก็แตกดีเหมือนกันนะเนี่ยเพื่อนนะแล้วดอกนี้มาอีก213 บาทนะจ๊ะ เหอะตอนนี้กำไรขึ้นมาเป็น900กว่าบาทแล้วนะ ไปต่อดิ มาต่อดิครับโอ้โหแล้วดอกนี้มาแค่122 บาทเท่านั้นเองนะจ๊ะตอนนี้ขึ้นมาหลักพันแล้ว หลักพันจนได้นะเพื่อนนะเดี๋ยวต่อไปขึ้น bet 10เลยนะขึ้น bet 10เนี่ยไม่รู้ว่าจะแตกหรือเปล่าไอ้เหี้ยวันนี้นะ โอ้โห นะแล้วบึ้มบัมสลัมบัมเบ้มาต่อดิครับก็ไปต่อไปเรื่อยๆโอเค80 บาทก็มาแล้วโอ้โหดอกนี้127 บาท เอาเรื่องจัดนั้นไปนะก็สำหรับเพื่อนๆพี่คนไหนนะที่อยากเข้ากลุ่มโบนัสไทม์นะโบนัสไทม์เนี่ยก็คือกลุ่มที่บอกอัตราการแตกของแต่ละเกมแล้วก็แตกง่ายแตกดีด้วยนะจ๊ะอ่ะสำหรับตอนนี้เขาก็มีโปรโมชั่นด้วยนะเพื่อนนะใครที่สมัครยูนใหม่เข้ามาแล้วฝาก300 บาทครั้งแรกเนี่ยก็จะได้เข้ากลุ่มโบนัสไทม์ไปเลยถาวรนะเพื่อนแล้วเขาก็ยังเพิ่มอัตราการแตกให้อีก 100% แน่นอนสำหรับตอนนี้ก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยลิงก์ใต้คอมเมนต์คลิปนี้แล้วก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์อีกคลิปหนึ่งนะเพื่อนนะแล้วดอกนี้มาอีกแล้ว200 2 3 4ไปเลย5ด้วยโอ้โห2 3 4 5โอ้โหเจริญพรไม่มี6ก็ดีแล้วไอ้เหี้ยนะโอ้โหตอนนี้กำไรขึ้นมาเป็น 1,400 นะเดี๋ยวขอไปขอ bet 10เลยแล้วกันนะไป bet 10 bet 10ขอสัก50หมุนไปนะขอสัก50หมุนไปเพื่อนนะอย่าไปหวั่นนะจ๊ะโอเคอายุเลยดิไว้เอไว้เอไว้เอสวยงามเลยดอกดิบุมบามไปดิ โอ้โหมาต่อไปเรื่อยๆเลยมาต่อไปเรื่อยโอ้โหสวยงามพระรามเปียดไปดิ360 บาทเลยเฮ้ยดอกนี้ บึ้มบั้มอยู่นะบึ้มบั้มสลัมบัมเบ้นะเพื่อนนะโอ้โหถือว่าสุด เต่งแล้วดอกนี้ไงโอ้โหมาแค่4 บาทและไงต่อ bet 10จะเงียบ กูว่า bet 10จะแดกกูไหมเนี่ยฮะ bet 4มันจะแดกหัวกูหรือเปล่าฮัลโหล
二条。
แล้วไปต่อเลยครับไปต่อเลยครับมาดิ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 ครับน้องๆมาดิ สวยงามมาลามแปะไปที่ตรงนี้ยังไงต่อยังไงต่อล่ะครับพี่น้องโอ้โห ไม่มาต่อเลยเหรออย่าบอกนะว่า bet 10ดูด้วย bet 10มันจะดูเหรอเดี๋ยว ดอกนี้16 บาทมาแล้วยังไงต่อ15 บาทต่อดิครับพี่น้องโอ้โหแล้วไปต่อเรื่อยๆลูกไปต่อขึ้นไปเรื่อยๆเรื่องในใจพี่น้องแน่โอเคเอาเยอะเลยเด้ไว้เอ๊ะนะและดอกนี้ยังไงเบิ้ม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 โอ้โหไม่มาเลยเหรอไม่มาเลยโอ้โหเจริญพร เราต้องโลภ ไม่โลภไม่หมดนะ ไม่โลภไม่ได้นะจ๊ะแม่จ๋านะไปต่อที่ bet 20ขอสัก10หมุนก่อน ขอสัก10หมุนก่อนไอ้เหี้ยนะขอสัก10หมุนก่อนไอ้เหี้ยถ้าเกิดมันไม่มาเนี่ยกูก็ต้องลดเป็น bet ไม่มาจริงเพื่อนนะไอ้เหี้ยมันเริ่มดูดกูแล้วเนี่ยขอไป bet 9ก่อนละกันนะ bet 9สัก10หมุนไปประเดิมหน่อยดิไอ้เหี้ย
等我諗下先。
ประเดิมหน่อยดิ ฮัลโหล ประเดิมหน่อยก็ได้ละประเดิมหน่อยก็ได้ละเฮ้ยมาหน่อยเด้เฮ้ย โอ้ยจริงๆว่ะดูดเลยเนี่ย มันเริ่มดูดเลยเนี่ยเพื่อนนะ
爽手
อะไรกันครับเนี่ย bet 7นะมากูขอกดมือหน่อยละกันนะไป1ไป2ไป3เฮ้ยเอาดีๆไป4ไม่มาสักนิดเลยเหรอไป5
把
โอ้โหมานิดเดียวจริงเอ้ยไม่นิดนะดอกนี้ยังไงเบิ้มบ้าไปดีๆโอ้โหเฮีย38 บาทเองหมุนตั้งนาน โอ้โหแล้วแม่งเริ่มดูดกูไปแล้วนะหรือว่าเราจะถอนดี เลิกดีกว่าไหมเพื่อนนะ เลิกดีกว่าปะ อ่ะขอเลิกดีกว่านะขอถอนแค่ 1,000 ด้วนๆแล้วกันนะเพื่อนนะวันนี้ก็เอากำไรมาแค่68 บาทเท่านั้นเองนะเพื่อน ก็ สำหรับวันนี้นะเพื่อนนะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ผมหน่อยละกันนะสำหรับใครที่อยากดูเกมอะไรทุนเท่าไหร่คอมเมนต์ของกันไม่ได้เลยและสำหรับน้องๆหนูๆคนไหนเนี่ยที่อายุต่ำกว่า18 ปีก็ควรได้รับคำแนะนำมากครับก็ดูเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้นนะไม่แนะนำไม่ได้หรือทำตามไปเด็ดขาดเด้อโอเคหรือเปล่านะสำหรับตอนนี้เขาก็ มีกลุ่มวัฒนธรรมนะเพื่อนมีโปรโมชั่นด้วยนะกลุ่มวัฒนธรรมเนี่ยก็คือกลุ่มที่บอกอัตราการแตกของแต่ละเกมแล้วก็มีแตกง่ายแตกดีด้วยนะจ๊ะอ่ะแล้วตอนนี้เขาก็มีเวลาบอกด้วยว่าแตกเวลาไหนถึงเวลาเท่าไหร่นะเพื่อนนะแล้วก็ยังมีเพื่อนในกลุ่มคอยแชร์เกมแตกมาให้เราดูอีกหลากหลายเกมเลยนะใครที่สนใจเนี่ยก็เล็งใต้คอมเมนต์เท่านั้นนะเพื่อนนะสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะเขาก็มีโปรโมชั่นนะเพื่อนนะสำหรับ โปรโมชั่นเนี่ยก็คือคนที่สมัครยูนใหม่เข้ามาแล้วฝาก300 บาทครั้งแรกนะเพื่อนนะจะได้เข้ากลุ่มโบนัสไทม์ไปเลยถาวรแล้วก็ยังเพิ่มอัตราการแตกได้อีก 100% แน่นอนนะสำหรับยุทธใหม่ก็แตกแน่ๆบวกแน่ๆนะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเลยแล้วกันนะก็สวัสดีพี่ๆน้องๆกันด้วยนะครับนะโอ้โหเหี้ยวันนี้แม่งดูตอนสุดท้ายเหี้ยต้นเกมตอนกลางเกมก็มาดีแต่แม่งดูตอนสุดท้ายเหี้ยไปแล้วไปก่อนแล้วเพื่อนๆบายบาย